นั้นเรามาเริ่มเปิดประมูลกันเลยดีไหมคะ
ครับ ต้องบอกว่าพระพิมพ์เส้นด้ายนะครับถือว่าเป็นพุทธศิลป์ที่เขาเรียกว่า Modern Abstract นะครับ เพราะว่า ช่าง เมื่อ150-60 ปีที่แล้วครับสามารถแกะพิมพ์พระให้เป็นลักษณะลายเส้นได้อันนี้ถือว่า ถ้าเป็นต่างชาติก็ต้องเรียกว่าเป็นปิกัสโซนะครับเพราะว่ามีการปรับรูปแบบและดีไซน์ที่ถือว่าทันสมัยนะครับแล้วก็พระพิมพ์เส้นด้ายปกติเราจะเจออยู่ในกรุบางขุนพรหมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ไม่ได้บรรจุกรุนะครับก็มีอยู่จำนวนมากนอกจากนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีลักษณะของกรอบเส้นด้ายคือการแกะแม่พิมพ์ให้เป็นลักษณะลายเส้นเนี่ยถือว่าเป็นความชำนาญของช่างในยุคนั้นที่แสดงฝีมือออกมานะครับสำหรับคติส่วนใหญ่เขาบอกว่าคนที่มีพระสมเด็จเนี่ยเขาจะห้อยกันถึง3พิมพ์ ใหญ่ได้ดีคือพิมพ์ใหญ่พิมพ์เส้นด้ายและพิมพ์เจดีย์เพราะว่า
ค่ะ
เวลาเรียกควบกัน3ชื่อเนี่ยเป็นมงคลนะครับ
ใหญ่ได้ดี
ครับใหญ่ได้ดีนะครับ
และพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายองค์ที่3เราจะเปิดประมูลด้วยราคา 500,000 บาท บิดละ 50,000 บาทขออนุญาตเปิดประมูลค่ะ เริ่มต้นที่ 500,000 บาทค่ะ 600,000 บาทขออนุญาตนับครั้งที่2และ 600,000 บาทนับครั้งที่3ปิดประมูลค่ะ เส้นด้าย องค์ต่อไป